แล้วน้ำเสิร์ฟยังไงนะทุกคนใส่เกลือต้มเพอนะเสิร์ฟเป็นหนูนะทุกคนตื่มไปครีเซตต้นเคดนี่เรียบรอย้อย,อย,อย สบายดีสบายดีทุกคนจ้ามาพอกำลังเกยอีกแล้วเซียนเกาเซนเตอร์ทุกคนนี่ก็เปิดคลิปมากกะพอดีมานางังเฝ้าโหดเข้าเลยนะทุกคนว่านึ่งไปแล้วหลวงประทานจะถ่ยายคลิปเบสเม,เม,เม,รสสมเอร์อนะทุกคนหากสิสาไกดีนี่ละวันนี้ฮอตสีมานึ่งเข้าเอ็ดเอทดจิมเธออันเบิ้งเราทุกคนมันฮอตสีได้พี่เลก็กจิ้มเนาะอดีตได้ติด,ดนึง เข้าตัวตจเต็มนาเลยอ ทุกคนไั่นี้เท่ากันนั่นเนาะมีเมนูเคสมีฮ็ดกินให้เท่าทุกคนไม่เท่าแม่ของแม,ม่แต่อืมถ้เท่าเองนะหน้าสิเมนต์ปนกับปูทุกคนเกตหนาหน้อยนาะ ไปแล้วแม่มาแม่ยี่แม่ต้มน้ำแลยต้มแล้วบ่อน้ำนะตองเช็ดลงไปซะเกือบเป็นนู่สักขีส้มมา,าต้มนี่ซะเกือบเป็นนู่สักขีส้มแล้วกับพ่อแต่ว่าพักเมสนี่เห็ดเธอาบ่ เกิดใกล้ทุกคนมืดๆค้ำๆเลยอันนี้ก็ห้ามเนาะล่อยสนามแล้วกไปเกิดใกล้กินกันนะทุกคนนีตื่นๆปะเกิดใกล้ลุกคนะ้ำนี่ยแหละเนาะเกิดใกล้ เอืมุบนี่มันจะเป็นห้างตีโลดทุกคนปิ๊กปิ๊กปิ๊กเฮ่อปิ๊กปิ๊ฮอ หน่าก็ยังมากินน้ำทุกคนเป็ะใจก็บม่ได้ลงหลายไปเลยค่งสลานดยู่เป๊ะใจีตัวขาวๆเป๊ะๆเค่ะเธอจุ๊ๆๆๆเ่อเจอปะวันนี้เนาอทุกคนออกมันก็สิกินเองทุกคนตอนนี้น้ำก็ะฟดแล้วเนาะ กดแบบน,นั้นเลยเอาเคลงได้เลยเมันจะบอกข้าวทุกคนนี่นครับมีขาส้มชนนั่นก็เติสยต้อมเข็ดน้อยทุกคนเอนเข็ดหน้าแต่ว่าคันมามากอรีเนี่ยเข็ดน้อยนิี่มากกว่านเแต่ว่ามะซาวนี่แกมเข็มน้อยเนเหลวเลแต่เ็ดหน้าเขาเลย,ยต้องดูตรงเค็ดหน้า ยกจะยิหมอดลนะนี่ทุกนเป็นกอกเลยล้วกหากระชใส่สื่อแป้งน,นู่เี้ยเแป้งงูปลาน้ซื้อเดียว ชูรส,สนี่โคเรีโรนะีะคออเข้ากันะสมสากันะี่แล้วก็เนีมเขืนกเดีทุคนตำสื่อนอะนี่ชิเป็นมาเพือดอทุกคน,นแบบมันสีใสๆขาวๆใสๆเป็นเพอคนมา่นี่อได้ นี่ประมาณนี้เนาะม,มันเบอจะเกอมาเเฟิแบบนี้นะนอนอ่นนนะนอนโยนะมาเฟตแตนแต่งขนนีดําด้วสองด้ันเ็นแบนะ นี่ทุกคนพักฮาสซิเซอร์กรกโบกันหอมเนาะแล้วก็พักอีกตู้เติมมือนัองเคกเลยฮาสซ่อยเอาแบบยอดฮักโบนมันจะเป็นอย,ย่างนี้ทุกคนก่เลยหนอนเย็นเต็มๆฮัิซี่ทุกคนเนาะก็ไปปะแล้วก็ได้ไปปะ ุมไมนโค่กบสิฟูฟูงไงทุกคนแค่นด,ด้พลอลรอนูว่าชอมีน้อยนีมือเหมือนลัดดิโดดภับก่อน ที่ส้มนะทุกคนไวเซอร์นีนนี้ปกติต้องเกิดกับที่ส้มนี่ซอยฝักโบักหอมถ้าเฮอมันเปิดเาจะเอาครับเซนมันดาก็ไปอันนนั่นคือคนขี้ ืกิซมเสรยลองไปเลยพักิโซมิน่ะสซแทนเด็ดเลรเลยมะขอมาขามคุใสซแทนโซมยมาขามแล้วก็โซมพอดีส่แทนสซมทุกอย่างยบอ้นเยเถอะอบอบอยู่มาซุกมามาสวัสดีลุงลงก่อนแล้วสวัสดีค่ะหลานๆทงมือทุกคนนะไม่ช สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลอยังเห็นรึน่าใลุงลุงมไอกินอบเออเมนเทอรเมนเอไปเมนเมนเอเวลาอ้าวลอยลยไม่รัเลมือเขาไป็นจิงอียิ้มใหุ้มาบอเวลาอาน้ำแล้วเขนเวลาเขนบนเลิกของเวลานะ Ô nằm mầm lạ mì ô nằm hưng lưu sầm lạ ô nằm mìm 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 lạ mìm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  Nó mìm lạ mìm เอาโคกมะฮเมาลานยะในต่ำืมแม่เขีนี่ต่ำเอาบ้าเขีนี่ต่ำเอาอบ้อน่าม,ม,มามาลุยก,ก,กับสะดเดอร์ขอุญค่าซะนี่สซาเ่ อ่าคือเขียบเปิดกันเลยทุกคนเอ้ยมาเปิดมีมาเปิดเนี่ยทุกคนไอตัวตัวอยู่เลยเขียดหน้าไม่เมิมนมาเปิด เมนูยังไม่เสร็จซุปซี่เป็นด้านอื่นเขากัพอดีตัดสั้นๆในนีเนาะสอนเซอร์สอนเซอร์เลยทานมันจะเยอบเบิร์ทุกคนนี่ก็เป็นไม่อ่อนคือการทานว่านี่นี่จะจิ๋วๆนะเปล่านั่นเลยโอ้โหรฮอนๆๆอึเปิดแล้วนะทุกคนเ้องซีมาอันนั้นเนาะตามตามเขตกันปนกันนะทุกคน นะครับสกดมเขือเกันทุกคนสิบปนเศษตัวมเขทดีพอเอาลง่งได้หลายลงมอเนี่นะเพราะว่ามาเก็อเทศทุกคนจังแซก่ก อออทุกคนเจียวหนอมาเฮือสานี่เป็นอาสาหน่อยปอยันอาสาเยนือมาเฮือนี่บอกไววทุกคนตัดจมญาเก็ดอยู่ได้เหอเฮ็ด อืมเราน้ำเสดจังเลยนะทุกคนคลีคลีปนเฉียน แล้วก็เอาผักลงไปเลยนเนาะเพราะเซอร์เคอง์ปรุงมาแล้วทุกคนอึ๊บเนี่ยโบกหอวลงไปตัวอืมเสร็จสิ้นนยทุกคนสิ้นก่นอนอืมไ,มมไ,มได้ยั่ทุกคนแต่ยังไม่นูครับใส่เกลืออีกนิดหน่อยเกลือตั้งนู ใส่เกลือ ى. ต้มเพอะนะเสิร์เป็นหนูนะทุกคนตื่นไปค่อยแซ่บมอแล้วแซ่บนะทุกคนจักไ้เนาะอือร่อยตัวนี้โทรเยอะลยทุกคน ึ้นเคตนี่เรียบร้อยเสร็จแล้วจ้ะเมนูิสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพลงสมนีได้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้น้องแน่เด้อขอขอบใจ